เห็นเป็นแผ่น
นะ ดูดู
นี่นะครับน้องไว้นะ
คนบ่เห็นเป็นแผ่นเลย
อ่ามาดูกำลัง
ครับ
อ่ากลับไปด้านหลังอ้าวมองดูแล้วครับมองดูแล้วเอาหยิบหยิบครับหยิบให้
ลุงมนก็ก็ดูหาลุงมนให้เพิ่นขาบ
เขียนเลข
หน่อย
เจ็ดเก้าอัน
โอ้เขียนเลขลุง
หันหัน
ยังไม่หยิบ
มน
กองจาเนี่ยหันหัน
ต้องเขียนนะเพราะว่า
ต้องเขียน
ต้องเขียนบ่
เขียน
เออ
อืม
อืม
ที่ว่ามันเห็นนี่ที่บ่ทันได้เห็น
เอาเอา เอาเหยียบให้ก็ได้ลูก
เขียนมึงน่ะเขียนเมื่อเขียนสองแผ่นสามแผ่นเพิ่นสิคาบตัวใดล่ะ
จักเที่ย เขียนหันหันหัน
อืม เอาดูสินี่นี่
ผู้ผู้เขาเจ้ามาเบิ่งก็
ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
ถามหวยถามหวย
จะว่า
เอาไว้เอาตัวไหนดีครับนี่ตัวไหนดี
สวัสดีครับลุงมนมากดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับกดไลค์ให้แล้วค่ะแอดขอบคุณ
คนบ่เคยเห็นเป็นแผงนะนี่
บอกให้
ครับ
เคยเห็นแต่ก็
หน่อยครับ
อยากให้คุณนิกกี้
ก็
ติดตามดูครับ
เห็นเด้อ
ติดตามดูครับว่าเขาจะ
<laughs> อยากให้คุณนิกกี้เห็นเด้อวันเนี้ย
ยายนิกกี้เห็นก็เหงา
เออ ขยับเข้าไปหน่อยที่ครับ เอาตัวไหนดี
ถามเลขหน่อยตัวไหน อ่า น้องไว้ตัวไหนครับ
<laughs>
คุณไว้คุณไว้ ให้เรียกคุณนะครับ คุณไว้
ไว้ครับนั่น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 
มาลูกอ่ะ
ไปแล้วอยากไปแล้วเห็น
มา
อยากไปแล้ว
ไหม
มา
เอามาเลยลูกมาเลยมาเลย
โอ้ยไม่หยิบให้เลยเหรอ
มา
เออนั่งเลยนั่ง
หยิบให้สักใบหน่อย
ก็เอามาตั้งแต่
อือหือ
ยังเป็น
เดี๋ยวไปเบิ่งบาสีกันเด้อ
ยังไม่มีขนเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไว้
คุณไว้คุณไว้
เดี๋ยวพี่ไว้ไปกินข้าวก่อน
นี่นะครับ
ไป
เขายืนอยู่แถวแถวนี้เลยครับ
ไปกินข้าวกันลูก
สวยงามมาก
แถวแถวนี้ครับแถวแถว
ครับผม
แล้ว
สามหมื่นห้านะครับเมื่อกี้นี่ครับ
เกือบเกือบนะครับ
โอ้สุดยอดมาก โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ